Hallo. Goedenavond. Moet een beetje Nederlands praten vandaag. We gaan zo stamppot andijvie. Lekker met worstje. Ik maak altijd alleen maar Thaise video en spreek gewoon eigen taal. Vandaag een beetje voor Nederland. Ik ga ze echt stamppot maken vanavond. Het begint echt buiten begint echt koud geworden. Spek. Gebakken spek met andijvie. Nederland kan het wel, hè. Simpel koken. สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำอาหารแบบหน้าหนาวอีกแล้วแต่ไม่ใช่ซุปนะจ๊ะ ไม่ใช่ต้มจืด วันนี้ผักแล้วก็หัวมันตำตำใส่ไปแล้วก็เจียวหมูเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ใช่สามชั้นน่ะ เป็นหมูอะไรก้อนน้อยๆอ่ะ ที่ต่างประเทศเขากินกันอะหมูก็แล้วกัน เจียวหมูทำเสร็จแล้วเนี่ย อาหารตัวเองยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวเราทำง่ายๆวันนี้ อร่อยอร่อยเนี่ย นึกไม่ออกเป็นหมูอะไร หมูมันสิเนาะเป็นมันสิ ที่เขาเจียวอ่ะ เออเรียกไม่ถูกซะแล้วเนี่ย เอามาเจียวเอาน้ำมันมันแต่เขาเป็นแบบหมูอบอ่ะ อบใส่เกลือเค็มๆอ่ะ แล้วก็ต้องเอามาเจียวทีหลัง แล้วเขาก็มากินกับฮอทดอกเขาอันใหญ่ๆอ่ะ เห็นแล้วอยากเลยเนี่ย ยังเป็นฮอทดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ที่นี่เขาเรียก worst ฮอทดอก อันใหญ่ มันจะกินข้าวกันกับอาหารฝรั่ง ถ้าหั่นแล้วมันจะเป็นชิ้นแบบนี้เนี่ย นะ อร่อย เนี่ยเป็นหมูที่เราเจียวแล้วอ่ะ แล้วก็ผัก ผักกองเขียวๆ คล้ายๆผักกาดนั่นแหละ ชิมให้ดูนะจ๊ะ ทำอะไรก็อร่อยไปหมด สุดยอด เพราะมันเป็นอาหารหน้าหนาวจ้ะ เริ่มหน้าหนาวแล้วเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว สั้นๆ ทำอะไรเสร็จหมดแล้ว นี่ไง ฮอทดอก เอาใส่ในหม้อไว้ให้มันอบ เนี่ยผักเขียวๆเนี่ย มันเป็นผักไม่ต้องต้มนะ เอาไปใส่กับหัวมันต้ม แล้วก็ใช้เครื่องตำเอา ประเทศนอกรู้หรอก เพราะว่าฝรั่งเขาจะกินกันแบบนี้ โอเคนะจ๊ะ จะพูดภาษาที่เนเธอร์แลนด์ไปนิดหน่อยนะจ๊ะ ทีนี้มาอธิบายเป็นภาษาไทยจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออธิบายเป็นเนเธอร์แลนด์ก่อนจ้า Ik ga even Thaise talen vertalen. Omdat hun ook moeten weten wat is eten. Iets, ja, zeg maar, nog niet winter eten, maar wel stamppot, andijvie, spek. Spek en lekker u nog worst. Eet smakelijk. Doei.